สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดใจฝ้าย อรินรดา สาเหตุไม่ยอมออกสื่อ เผยภาพล่าสุดฝ้ายหลังแต่งงานกับหนุ่มอรรถพร เรียกว่าครองรักกันมานานกว่า สิบ ปี สำหรับนักแสดงผู้จัดมากความสามารถ หนุ่มอรรถพร ทีมากร กับภรรยาสาวฝ้าย อรินรดา ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน ที่ผ่านมาหลังจากฝ้ายแต่งงานมีครอบครัว เจ้าตัวตัดสินใจลาจากวงการบันเทิงเพื่อไปดูแลลูกและทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการขายอาหาร หนุ่มอรรถพรมีละครบ้าง และไปเป็นผู้กำกับละคร อีกทั้งยังช่วยภรรยาขายอาหารอีกด้วย ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้เห็นฝ้ายผ่านทางหน้าจอสักเท่าไหร่ เจ้าตัวไม่ยอมออกกล้อง ล่าสุดสาวฝ้ายเล่าสาเหตุที่ทำให้เธอหายหน้าหายตาไปจากหน้าจอ ยอมรับว่าเพราะสิ่งนี้ทำให้เธอนอย ประมาณว่าไม่กล้าเจอคนขาดความมั่นใจ เพราะอ้วนขึ้นตั้งแต่มีลูก อายไม่อยากออกกล้องออกสื่อ ไม่ถึงขั้นไม่กล้าลงภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ตั้งแต่มีลูกคนที่สอง เพราะเราอ้วนขึ้นเยอะมากขาดความมั่นใจ เรียกว่านอย น้ำหนักขึ้น ยี่สิบ กิโล แล้วไม่ลงอีกเลย ฝ้ายเผยว่าทุกวันนี้พี่หนุ่มสามียังคงขี้หึงตนเองหนักมาก ยังเคยพูดว่าขนาดเราอ้วนขนาดนี้ยังจะหึงอยู่อีกเหรอ หนุ่มยอมรับว่าเป็นคนขี้หึงมากถึงภรรยาจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ยังไงความคิดของเราเขาก็เป็นคนสวยแซ่บที่สุด เราไม่เคยคิดเลยว่าเขาเปลี่ยนไป ด้วยความที่เราอยู่กันมากว่า สิบ ปี เขายังคงสภาพเหมือนเดิมในการอยู่ร่วมกัน ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ